สวัสดีครับวันนี้หนูจะมาพามา รีวิวห้องน้ำลานกระซิบจันทร์นะครับ นี่แหละครับทางนี้เลย
อ่ะพาดูดิครับ
ตามมาจ้ะ ก่อนเข้าต้องถอดรองเท้าก่อนแล้วใส่รองเท้าของเขาด้วยนะครับ แต่ผมไม่ใส่ครับ แต่ผมใส่ครับ
มีอะไรบ้างครับ
ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
สะอาดมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ นี่ห้องอาบน้ำครับ
อืมห้องอาบน้ำมีกี่ห้องครับ
แบ่งกันเป็นสองห้องสามห้อง
สามห้องนะครับ
แบ่งกันสองห้องส้วมก็มีสามห้อง
มันซ่อนเป็นชักโครกหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
สะอาดมาก
สะอาดมากครับ
ไม่มีไม่มีงูเขียวแล้วนะครับ
อืม
นี่ตกบานไปเริ่มเลย
น้ำ น้ำเย็นไหมครับลองดูน้ำดิครับ
ต้องลง
เอ้าเอ้ยทำไมออกไม่ได้
น้ำเย็น นิดๆพออาบได้ครับ
เย็นชื่นใจ อืม
น้องออกไม่ได้ แล้วป๊าป๊าออกไปได้ไงอ่ะ
อืม นั่นเลย
ส่วนข้างหลังเป็นโถฉี่นะครับ
นี่แหละครับ
ครับ ไปขโมยขโมยรองเท้าเขาก่อนนะ ตรงนี้เรียนโทษด้วยครับ
อืมครับ
นี่โถฉี่จะมีหลายโถมาก
ว้าว
ขอบคุณจูอาจารย์
น้ำสะอาดมากใหม่มากใช่ไหมครับ
ใช่ใหม่กิ๊ก
แต่แต่ตรงนี้สุดแล้วใช่ไหม
ใช่ มันเริ่มติดแล้วอะ
อืม
ตรงนี้มันเริ่มออกไปแล้วอะ นี่มีโถกั้น